วิธีการนำบัญชีโฆษณาที่อยู่ในบัญชีธุรกิจไปใช้นะครับ เราจะใช้ยังไงใช่ไหมฮะ เริ่มต้นนะครับ กดสร้างแล้วก็โฆษณานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตรงเนี้ยนะฮะ มุมซ้ายตรงเนี้ยคือบัญชีโฆษณานะครับ ก็เลือกนะฮะบัญชีโฆษณาที่จะโปรโมทนะฮะ สมมติว่าผมจะยิงใช้เพจยิงแอดยังไงนะครับ ผมก็เลือกอันนี้นะครับ พอเลือกบัญชีโฆษณาเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้มุมซ้ายนะฮะ ผมก็จะไป create นะครับ หรือว่ากดสร้างแคมเปญนะครับ ชุดโฆษณาแล้วก็โฆษณาปกติในการสร้างโฆษณาเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ลัดขั้นตอนนี้ไปนะฮะ เรื่องของแคมเปญนะครับ ชุดโฆษณาแล้วก็โฆษณานะฮะ เดี๋ยวผมลัดไปเลยนะครับ ตรงนี้คือผมได้อธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ พอเราเลือกบัญชีโฆษณาเสร็จแล้วนะครับ ก็เลือกเพจนะครับ เพจที่ต้องการเอาไปยิงในบัญชีโฆษณานี้นะครับเวลาบริหารจัดการอะไรแบบเนี้ย1บัญชีโฆษณาไปยิง1เพจนะครับ มันจะได้บริหารจัดการง่ายนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ ถ้าสงสัยตรงไหนนะครับ ก็แคปแล้วก็เข้ามาสอบถามได้เหมือนเดิมนะครับ